ไกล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  <coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง genus ของของวิวัฒนาการของมนุษย์ค่ะ มนุษย์นะคะจะแบ่งออกเป็นสอง genus คือ Australopithecus กับ Homo ค่ะ ซึ่ง Australopithecus นะคะ จะมีสปีชีส์แบ่งแยกออกไปก็คือ Australopithecus afarensis ค่ะ ซึ่ง Australopithecus afarensis เนี่ยนะคะ จะเป็นมนุษย์วานรค่ะ จะมีขนตามร่างกาย แล้วก็ถือว่าเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ ก็บอกว่า <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ Australopithecus นะคะ คือมนุษย์วานรหรือว่าเป็นครึ่งลิงครึ่งคนค่ะ จะโดยจะมีลักษณะตัวใหญ่กว่าชิมแปนซี แล้วก็สูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร ยังไม่รู้จักใช้เครื่องมืออะไรนะคะ เพราะว่าเป็นแค่มนุษย์วานรเฉยๆ เราจะได้ดูตัวอย่างได้จากคุณลูซี่นะคะ เดี๋ยวเปิดลูซี่ให้ดู คุณลูซี่คือภาพภาพกลางนะคะ คุณลูซี่ก็จะเป็น Australopithecus afarensis ค่ะ หรือว่ามนุษย์วานรนั่นเอง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสปีชีส์ Homo ค่ะ Homo ก็จะแบ่งได้อีกสามสปีชีส์คือ หนึ่ง Habilis สอง Erectus และ สาม Sapien ค่ะ ซึ่ง Homo habilis นะคะ หรือว่าเป็นบรรพบุรุษ ก็อาจจะยังมีขนอยู่เล็กน้อย แล้วก็รู้จักใช้หินเป็นเครื่องมือเครื่องใช้หรือว่า handyman ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น Homo erectus นะคะ ก็จะเป็นมนุษย์ตัวตรง ไม่มีขน แล้วก็รู้จักใช้ไฟ แล้วก็ประดิษฐ์ขวานไม่มีไฟได้ แล้วก็อยู่อย่างเร่ร่อน ไม่มีเครื่องนุ่งห่มค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างของมนุษย์นะคะ ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะคือ Homo habilis นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้คือยังมีขนอยู่และหน้าตาคล้ายกับลิงนะคะ ส่วน Homo erectus นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะวิวัฒนาการมาจากตัวนี้ค่ะ
ต่อไปนะครับคือมนุษย์ในปัจจุบันนะครับคืออยู่ในสปีชีส์ที่เรียกว่า Homo sapiens ครับซึ่งมี subspecies คือ Homo sapiens sapiens ซึ่งเราแบ่งได้สองประเภทคือ แกนเดลเทนซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างเตี้ย รูปร่าง <laughs> รูปร่างเตี้ยกล้ามเนื้อมากกว่านะครับมากกว่ามนุษย์ปัจจุบันมีลักษณะรูจมูกกว้างและนี่เอยและรู้จักการใช้เครื่องมือที่เป็นหินละเอียดนะครับและ โฮโมซาโฮโมซาเปียนซาเปียนหมายถึงมนุษย์ผู้เฉียวฉลาดครับ ซึ่งทราบกันดีคือมนุษย์โคมันยองซึ่งเป็นสปีชีส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับซึ่งมีลักษณะคือตัวตรงยืนสองขา ขากรรไกรสั้น ขายาวกว่าแขน พับงอได้ แล้วก็สมองขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ร่างกายมีขนน้อยครับ นี่คือ
วิวัฒนาการ
นี่คือโฮโมซาเปียนที่พัฒนานะครับ โอเคครับ